สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ได้
มันใหญ่งาม
มี
มีนกพร้อม
มาชมบ้านเพิ่นเด้อมาครั้งที่สอง
บ้านเฮา มาบ้านเพิ่นเลย
อันนี้เขาเอิ้นต้นเอื้อง นี่บ้านเขาเอิ้นต้นเอื้อง คนปลูกทุกไม้ประดับนะ อันนี้ต้นเอื้อง แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะนี่ เฮาปอกกินคืออ้อยนี่นะ นี่บ้านเฮานะ
แล้วมันปอกกินคือโอเคโอเค
เวลาเหี่ยวยัดนะ เหี่ยวยัดนี่เขาเอิ้นเพิ่นเลย
กิน
เวลาเราปัสสาวะกระปิดกระปอยหานะเนี่ยเขาก็สิกินต้นเอื้องแดงนี่ล่ะ
ต้ม กินคล้ายเงี้ยว
กินแต่ว่าค่อยเคี่ยวกินดิบเลยนะ กินคืออ้อยเฮานี่ ค่ะ อันนี้มีต้นมอนค่ะนี่
ต้นคูณสีชมพูบ่นี่ ต้นมะคูณสีตัวนี้
สวยค่ะ มีลูกมอนนำนะคะนี่ หมากมอนโซนผ่าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ป้าถอน
<laughs> โอ้ยกินก็เด้อ
แล้วนี่เม็ดต้นอินทผลัมบ่
เออ อินทผลัม
แม่นบ่
ค่ะ
คือน้อยเลยจ้ะ
เอ้า มันยังน้อยเนาะ
แม่นบ่ บ้านของเรา
ค่ะ อันนี้ต้นคูณส้ม
ป้าถอนมาบ้านใคร
มาบ้านคุณแม่ FC ค่ะ
คุณแม่ FC
ค่ะ
ป้าถอนได้อะไรมาฝาก
หน่อไม้กับผัก
หน่อไม้ก็ฝาก
ไปดูกันนะ ของฝากบ้านนอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ไป นี่ค่ะมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะคะนี่ สวย
นี่หน่อไม้ได้พักผลมาฝาก
ผักกูด โอ้ ผักกูดบ่ออกเมื่อกี้น้ำฮาลูด
น้ำพะลูดมันเป็นเลยน้ำพะลูด
น้ำท่วม
น้ำท่วม ได้พักขาพร้อม
จะโอมกับมะละขี้นกเอามาฝากแม่เพิ่นนะคะ
ชะอมชะอม โอ้ได้ของฝากนะครับบ้านบ้านเฮา
นี่ยอดโอ้วบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนี่
บ้านบ้านเฮา
ผักปลอดสารพิษ กับหน่อไม้ลุงถิ่นนะ คนละอัน ค่ะสวย
ประมาณบ้านคุณแม่ FC ครับเนาะ
ค่ะ
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับแต่โอเคครับผมแต่อนุญาตให้ถ่ายได้ครับเนาะไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะ สวย นี่กระโปะมะพร้าว
ก็ถิ่นมา
นี่ค่ะ
เที่ยว ตลอดครับเนาะ
จักดอกไม้ในอย่างดอกบ่เคยรู้จักน้ำเพิ่นดอกค่ะบ้านเฮาบ่ค่อยได้ปลูก
มาแวะเที่ยวเบิ่ง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะ
แต่สวยเนาะค่ะนั่นนี่เพิ่นก็สิรดน้ำแล้วก็รากมันก็สิออกย้อยๆแบบนี้นะ
วันนี้ก็มาถึง รู้สึกว่ามาครั้งที่สองแล้วครับวันนี้เนาะ โอเคขอบคุณหลายๆนะครับเด็ก
ค่ะ
FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาเที่ยวสกลนครนะครับก็เลยแวะมาเที่ยว
มากับลุงถิ่นเด้อนี่
บ้านคุณแม่ FC นะครับแต่เพื่อนก็
มากันสองไอ้น้อง
โอเคกำลังครับขอบคุณนะครับเนาะ
ว่าตั้งใจนะว่า คันลุงถิ่นมาแล้วเอิ้นในเด้อเพิ่นว่านะเออก็เอิ้นกันมาก็เลยมาเบิ่งหัวแก๊สให้พระอาจารย์พร้อม ประเด็นเฮาก็เลย มาก็เลยหาของมาฝากคุณแม่เพิ่นนำก็ของบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะผักชะอม งามๆได้ ฮ้อนเบิดเลย
อันนี้เผื่อเขาเป็นต้นเผื่อทอนเนี่ย นวดพระฤาษีป่ะ
โบ้ยอย่าถามเถอะ
นี่รู้จักเถอะ
บ่
อันนี้คือ เป็นต้นนวดพระฤาษีแล้วก็ต้นไม้ผมรักสวนได้สวยงามมากครับผม
โอ้
รักสวน อ๋อ เลื่อยไปเรื่อยมันก็แกว้งมา
นี่ ยอดสวยๆ ฮ้อน
บ้านผมก็ประมาณ
มันกลางเวนเนาะมัน
2 ชั้น
เก็บก็เก็บยังเวนนะคะมันเลยอากาศเอาฮ้อนๆ ค่ะ อ่ะ นี่ก็ดอกกล้วยไม้เนาะค่ะ โอ้โอ้ ตกมาแล้วลุงถิ่นเอ้ย ฮ้อนค่ะ
มากับป้าถอนนะครับ
ร้อนมากร้อนมาก
ป้าถอนก็ได้ชะอมก็ได้พักคนละเขาพูดภาษาภาษาเอิญว่าพักเปิด
สวย ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น
<laughs> มื่อนี้บ่มีใบเฟิร์นบ่มีผักกูดเลยนะมีแต่มะละขี้นกกับมัน
ยอดเฟิร์น มันละกิน
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่มากับลุงถิ่นนะคะ
ครับสวัสดีครับ FC ป้าถอนทุกท่านครับผมวันนี้บ่าวถินเป็นสารถีให้ป้าถอนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จะ
ว่าป้าถอนสิไปใส่บ่าวถินจัดเลยวันนี้ทั้งวันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสองพี่น้องกับสองนามสกุล
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับอย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์ให้ป้าถอนลุงม็อกด้วยนะครับเนาะกดติดตามแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเพราะว่าป้าถอนจะได้รายได้ตรงที่โฆษณานะครับขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่กดไลค์และติดตามป้าถอนลุงม็อกนะครับสองช่องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ